ครับ วันนี้ก็ปลีกตั๋วมาผ่องานครับ บนหลังคา บนหลังคา ตั๋วนี้นะ มันเป๋นตึกห้าจั๊นเนาะ ห้าหรือสี่จั๊นนะ <laughs> ขึ้นมาก็ลืมนับจั๊น บนหลังคานะครับ คือหลังคาเปิ้นฮั่วนะครับ ตั๋วนี้นะ หลังคาเปิ้นฮั่ว ขึ้นไปเช็คผ่อสาเหตุแล้วนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ บริเวณนี้ นี่มันจะ อันนี้เฮาอุดหมดแล้วนะครับ อุดหมดแล้วนะครับ อุดหมดแล้ว แต่ทีนี้สาเหตุมันน่าจะมาจากร่องนี้ครับ
เดี๋ยวๆ น้อยลง
น้ำมาจากร่องนี้นะครับ พยายามหาสาเหตุแล้ว มันน่าจะมาจากตัวนี้ครับ ก็เลยเอาน้ำมาทดสอบผ่อนะครับ น้ำมาทดสอบผ่อ น้ำมันไหลลงนี่ มีฮอยน้ำไหลลงนี่ พอมันไหลลงนี่ปุ๊บ มันจะเข้าไปตรงบริเวณฝ้าครับ มันมาจุดนี้แน่นอนครับ คิดว่าน่าจะมาจากจุดนี้ เพราะจุดอื่นเนี่ย เฮาอุดหมดแล้วครับ เฮาอุดหมดแล้วนะครับ มันอุดหมดแล้ว ก็เลยจะแก้ไขใหม่นะครับ อันนี้ก็เปิดน้ำใส่ลงไปนะครับ ใส่จ๋นเต็มนี่นะ ทดสอบผ่อเนาะว่ามันเกิดจากตะนี้แต๊ก่อ ก็เลยลองผ่อครับ ลองผ่อ ก็มันก็เป๋นไปต๋ามตี้คาดครับ <coughs> ลองเอาน้ำมาใส่ผ่อ พอน้ำใส่ปุ๊บ มันก็ไหลมาจาก ไหลมา ไหลลงตี้ต่ำสุดนะครับ เป๋นตะนี้นะครับ เป๋นตะร่องนี้ พอร่องนี้ปุ๊บ น้ำไหลลงปั๊บ ไหลลงนี้ปุ๊บ มันจะซึมเข้าไปต๋ามฮอยต่อนะครับ ฮอยแตกนะครับ ถ้าแตกแล้วทีนี้มันก็ลงไปตี้ฝ้านะครับ มันลงไปตี้ฝ้าตังลุ่มปู้น พอลงไปตี้ฝ้าตังลุ่มปู้น มันย้อยต๋าม เขาฮ้องกระเบื้องนะครับ เนี่ย มันไหลตรงตะนี้ มันก็ซึมเข้า ซึมไปตี้ฮอยร้าว รอยร้าว ลงไปตี้ฝ้าเลย ทีนี้เฮาฮู้ละ วิธีตี้จะแก้ไขนะครับ ในเคสนี้นะครับ บ่ยากครับ ก็คือเฮาจะใจ๊ แฟลชชิ่งนะครับ เฮาจะใจ๊สังกะสีแผ่นเรียบนะครับ สังกะสีแผ่นเรียบนะครับ เอาแบบสำเร็จนะครับ หรือเฮามาพับเองนะครับ เฮามาพับเองก็ได้นะครับ